อ้าว เอาละครับก็ขอกราบเกียนเรียนสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งด้วยนะครับผมฮะตอนนี้คุณอยู่ใน Grean Channel กับผมนายเกรียนกับเกรียนเกมอีกเช่นเคยนะครับผมฮะตอนนี้คุณอยู่กับเกม For Honor ใน part ที่4 chapter ที่ 4 ของในเรื่องอัศวินไวกิ้งกันแล้วนะครับ ก็จาก part ที่แล้วนะฮะจบโดยการที่อโพลิออนบอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะตีฝ่าเข้าไปในดินแดนที่เป็นใจกลางของเราไวกิ้งกันเลยทีเดียว ซึ่งเราจะ โฮเดนครอสเนี่ยจะเป็นคนนำนะ ซึ่งก็อาจจะได้เป็นได้ว่าเราเนี่ยแหละครับ จะได้เล่นเป็นโฮเดนครอส ครับผมฮะโฮเดนครอสมือขวา เอ้ยมันเรียกว่ามือขวาวะเนี่ยอโพลิออน a second in command อาจจะเป็นมือขวานะฮะนำทัพบุกเข้าไปยังหน้าด่านของวอลแคนไฮม์นะครับผมฮะก็ระดับความเล่นยังเป็น hard เหมือนเดิมนะครับผม hard ที่แล้วนี่ติดใจนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า normal อาจจะง่ายเกินไป แต่ก็ไม่รู้กันว่า hard นี่จะโหด หินขนาดไหนนะครับมา
Where order has broken down, where cruelty and lawlessness rule,
เมื่อ คำสั่งถูกทำลายลง เมื่ออะไรทุกอย่างไร้กฎเกณฑ์
are
Lawbringer คือความยุติธรรม
justice. We go wherever we are needed.
เรา ไปทุกที่ที่เราต้องการ
We come prepared. Our armor has no equal.
เพื่อรับมือ กอของเราไม่มีความเท่าเทียม
Its construction a secret of our order.
<laughs> ความเท่าเทียม
Pray that you do not need us. And when we arrive,
และเมื่อเราไปถึง
pray that you have done no wrong.
เหมือนนั่นแปลว่าคุณได้ทำผิดพลาดแล้ว เราได้รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Lawbringer นะครับผมอะมันคือฮีโร่ที่ชื่อ Lawbringer แหละโอเค เราได้เล่นเป็น Holden Cross นะครับผมอะ ก็ดูจากสรีระนะครับผมอะต้องเป็นคนที่ตัวใหญ่มากนะครับผมอะโอเค เรามาดูก่อนนะ มีอันที่ 9 แล้วเดี๋ยวลืมใส่ อันนี้คือตีทะลุกาดเป็นเวลา 30 วินะครับผมอะคือหมายถึงว่ามันจะไม่มีใครป้องกันการโจมตีของเราได้นะครับผมอะอันนี้ผมว่าก็น่าใช้นะฮะสำหรับคนที่โดนบล็อกบ่อยๆนะ อันนี้อาจจะได้ใช้นะครับ <laughs> อาจจะโกไปนี่นะที่แบบว่าไอ้เหี้ยตียังไงก็กันไม่ได้นะ ต้องหลบอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรครับ เราเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว
Snow was already falling on Valkenheim.
หิมะได้มาถึงวอลแคนไฮม์แล้ว พร้อมกับพวกกูด้วย
But we went anyway.
แต่เราไปทุกที่ ถอยไป เดี๋ยวข้านำเอง แกน่ะไปทางนั้น
I am Holden Cross.
ข้าคือโฮเดนครอสผู้บัญชาการ
As commander of the Blackstone Vanguard, it fell to me
ของ Blackstone มันให้ ข้านำไป
to lead the way.
มีท่า โอเค ก่อนหน้าที่ผมจะมาอ่านที่ผมลองไปฝึกตัวละครโฮเดนครอสมาบ้างแล้วนะฮะผมบอกเลยครับว่าท่าเฮียแกนี่ไม่ท่าเป็น combo hit ต่อเนื่องกันเยอะมากนะ แต่ว่าก็มาลองของจริงกันตรงนี้เลย
Ambush.
เอ้า
Exactly what we have been hoping.
มึงกวนตีนกูเลย ลงไปซะเจ้าพวกลูกกระจอก งัดคานมาอย่างเดียวเลยงัดข้ามคานอย่างเดียวเลยอุ๊ย อันนี้อะไรเนี่ย take down โอ๊ย เหมือนตัวแกมันหนักครับแกเลยไม่สามารถตีเป็น combo hit ได้เหมือนกับวอร์เดนนะฮะ มาเรามาลองกระบวนท่าที่เกมแนะนำมันก่อนเลยก็คือ อุ๊ยเกือบกันไม่ทัน R1 R2 R2 นะฮะก็คือ เหมือนของวอร์เดนเลยฮะอันนี้ เอ้ายังไม่ได้ใช้เลย อ๋อตัวอุ๊ย ตัว Holden Cross ต้องตีหนักนะฮะมันถึงเป็นกระบวนท่าครบเซตอย่างนี้ได้มาเดี๋ยวลองท่าใหม่ดิเมื่อกี้ยังไม่ได้
Do not fear them!
Combo hit ของเราคือมันจะไม่สามารถป้องกันได้นะฮะในการโจมตีครั้งที่3เพราะว่าเป็นการโจมตีหนักเกือบทั้งหมดเลย เย้ เอา วะ
They know we're here! Keep moving!
มันรู้ว่าเรามาจะเดินหน้าต่ออุ๊ย เอาไงฮะ เอาไงฮะ มันจะไม่ให้เราใช้ท่าอื่นเลยเหรอ แป๊บนึงล่อมันออกมาก่อนดิเราไม่อยากให้เพื่อนเรา last shot อะเราอยากลุยเองอะ อุ๊ยโอ้โหมันการเป็นว่ะ นี่ จงกล้าเข้าไว้ คือข้าหมกใบไม้ ไปลุยกันต่อ เพื่อนฝูงจงได้อย่าได้หยุดยั้ง เย้ มึงเป็นใคร นี่มานี่ <laughs> ผ่านเพื่อนตัวเอง โอ๊ย อุ้ย งัดย้อนสอนมานี่เลย อุ้ยมันลุกเร็วจังวะ เฮ้ยย่าโอ้โหกันได้อีก เสียบขาเสียบเส้นเอ็นขาแล้วก็แทงทะลุท้องข้าหมกพุ่มไม้ไปเลย อะไรของมึงเนี่ย
For Asphalt!
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครกำลังเดือดร้อน โอ๊ย พี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นดิครับ ใจเย็นดิครับพี่ พี่จะรีบไปไหนครับทำไมพี่วิ่งอะไรของพี่วะ อุ๊ย อุ๊ย งัดมาก่อน นี่พอจริงตัวเรามันตีทะลุกาดอยู่แล้วเนาะ เอา มึงจะไปทำอะไรลูกน้องกูมานี่เลย แตกหมดหรือยังวะ น่าจะหมดแล้วเนาะตรงนั้นมันตีอะไรกันวะ อ่ะ โอ เค
For the Legion!
เพื่อ
The entrance to Valkenheim.
เราลีเจียน นี่คือทางเข้าสู่วอลเคนไฮม์ เอาขยะนี่ออกไปสักทีอุ้ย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 มันไม่ได้เอาขยะมาเอาตายหาแล้ว อึ๊บ อันนี้อะไรเนี่ย parry นะครับผมฮะ ก็คือการอะไรวะเนี่ยอ๋อตัวเรามันทำการ parry โดยการจังหวะที่ตีมาแล้วกด R2 นะฮะมันจะเป็นการ parry สวนคืนไปอ่ะลองดูก็ได้มา เร็วๆพี่เร็วๆอุ๊ย อ๋อนี่ parry แบบนี้โอเคเครียดขี้เกียจสู้กับมึง <laughs> ลงไปเลย
Out of my way.
ออกไปจากเส้นทางของข้า เฮ้ยลูกหินใหญ่ เออ โอ้โห อ้าว เอาเราถูกตัดขาดจากเพื่อนพ้องฮะ
Savages.
พวกป่าเถื่อนเอ้ย
Those catapults needed to be shut down.
ไอ้เจ้าเครื่องยิงหินนั้นต้องถูกปิดตัวได้แล้ว ใช่เลยครับคุณพี่
Ad mortem inimicus!
ตา ยตายอันนี้ได้อะไรเนี่ยว้าย <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ เหมือนจะทำให้ศัตรูเป็นใบ้สักครู่ชั่วครู่นะฮะเท่าที่เข้าใจ แต่ว่าเราเก็บไปนานเพราะว่าเรายังมีไอ้ take enemy อยู่ อุ๊ย เฮ้ย อันนี้อ่านได้
The Vikings have filled their mountains and valleys with horns and drums and signifiers.
โอเค ไวกิ้ง อยู่เต็มหุบเขา ทั้งหมู่บ้าน มีเขาและ กรอง
We were never going to slip into Valkenheim unnoticed.
เพื่อเป็นสัญญาณศึก
That is why I chose to enter through the front door.
นั่นถึงเหตุผลว่า ทำไมข้าถึงเลือกทางเข้าประตูหน้า อ๋อ เพราะว่าให้ศัตรูเพราะว่าอะไรอยากเห็นพวกมันเป่าแตรศึกเหรอครับเจ๊ แต่ว่าก็จริงๆนะฮะ ถ้าเทียบจริงๆก็บุกทางอื่นที่ศัตรูไม่เห็นเราจะดีกว่า
It wasn't a good plan.
นี่คือแผนนี่ไม่ใช่แผนที่
It was just my only option.
ดีเลย มันเหมือนเป็นแค่ทางเลือกทางเลือกหนึ่ง เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ต่อสู้ โอ้ยอย่าพึ่ง ออกมาก่อนออกมาก่อน มันเป็นน้ำแข็งจะแตกนะฮะ มาเรามาสู้กันบนพื้นดินนี่แหละ
No superstes!
มานี่เลย อุ๊ย เอ้า พี่ไปไหนอะ หน้าหันไปดิ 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 หน้าหันไปดี ตัดเส้นเลือดที่เอ็นขาแล้วก็แทงทะลุท้อง เฮ้ย moveset มันมีอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยความจริงท่ามันเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห ดูท่ามัน <laughs> ท่ามันยังเยอะเลย โอเคไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวว่ากันอีกที เพราะว่าเนี่ยความจริงผมอยากใช้หลายท่ามากเลยนะ หลายกระบวนท่าเนี่ย R1 R2 R1 เนี่ย ตีหนัก ตีเบาหนักเบาหนักเบา เบาหนักหนัก แล้วก็เบาหนักเบาลองดูครับ ลองดูไม่เสียหาย อยากรู้อยากใช้นะอยากใช้ มา ลุยกันโลด คาราเพาครูเราต้องฆ่าพวกตัดกำลัง นะ
I need to take out that catapult.
โอ้ยพี่แป๊บนึงสิครับ โอเคมามึงอีกแล้ว มาแล้วเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะ เบาหนักแล้วก็หนัก โอ้ย นี่เบรกการ์ดเบรกการ์ดไปแล้วเว้ย โอ้ย เขาบอกว่าให้กดสี่เหลี่ยมแล้ว R1 เหรอ อุ๊ย อุ้ยยากเกือบกันไม่ทัน เอ้ย ไม่ทนแล้ว แล้วก็ ไง แล้วก็ สับลงกลางกระดูกสันหลังนี่แหละเอาไอ้ takedown นี่ไม่ได้ใช้เลยเว้ย มาเรามาทำลายเครื่องไอ้นี่ก่อน ค่าสะเพาใช้งานไม่ได้แล้ว ผมสงสัยว่าแค่นี้ทำให้มันใช้ไม่ได้จริงเหรอผูกเชือกใหม่ก็น่าจะได้มั้งไอ้ takedown นี่ต้องใช้แล้วล่ะเดี๋ยวต้องลองใช้ดูแล้วว่ามันเป็นยังไง เหมือนจะทำให้ศัตรูลงง่ายขึ้นปะแต่ตัวเรามันเป็นตัวเคลียร์ให้ศัตรูลงง่ายอยู่แล้วนี่เนาะ อุ๊ย เอาอีกแล้วครับ คิดว่าเก๋าเหรอ คิดว่าเจ้าเก๋าอย่างนั้นเหรอ คิดว่าเก๋าเหรอครับโอ๊ย โอ๊ย วายวายวาย ถอยไปขอบคุณที่ดันกูขึ้นมา <laughs> ไม่อยากสู้น้ำแข็งเลยมันโคตรน่ากลัวเลย คิดว่าอะไรไวกับการล่ะครับคิดว่าอะไรไวกับการล่ะครับ การไม่อยู่ก็อยากการดิ นี่ parry เป็นไงครับโอ้โหโชว์เท่สักครู่โชว์เท่สักครู่เดี๋ยวนะลองเป็น อะไรนะ เบา หนัก เอ้า <laughs> อะไรวะมันไม่การเลยเหรอ <laughs> ไปเลยครับท่าทำลายกระดูกสันหลัง ท่าทำลายกระดูกสันหลังอันนี้อะไรอะ Harsh Judgment เหมือนจะทำให้stamina ของศัตรูครับลดลงในเวลาสั้นๆแต่เก็บไม่ได้ครับเพราะเรายังใช้ Takedown อยู่ มาเดี๋ยวลองใช้ดีกว่า Takedown อันนี้อะไรเนี่ย parry สอนกู parry อีกแล้ว
They're big.
อุ้ยอันนี้เก่งอันนี้เก่ง อุ้ยนี่เก่งอันนี้เก่ง อุ้ยเก่งเกินไปแล้ว โอ้โหมันเก่งจริงๆนะเนี่ย อุ้ยเก่งอุ้ยเก่งเกินไป โหเก่งนะเนี่ยฮิวก่อนได้ไหม ฮิวก่อน โอ้มันเก่งจริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมต้อง parry มันอย่างเดียวเลย หนึ่งสองแล้วก็ สาม โอ้มันเก่งโอ้นี่มันตัวหัวหน้าเลยนี่หว่า โอ้โห หนึ่งสองแล้วก็สาม นี่ไง นี่ นี่อุ้ยมันเก่งจังวะ อุ้ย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 ต้องใจเย็นฮะอย่ารีบร้อนศัตรูแบบนี้แข็งแกร่ง ตึ๊ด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  ขอใช้อีกรอบ อยากรู้เหมือนกันว่าใช้งานยังไง เอ้ยหนึ่งสองแล้วก็สามไง อ้าวโอ้ cutscene โอ้โหมันจะให้เรารอดเลยใช่ไหมเนี่ย มา ขอคิวรอบสุดท้ายมา เดี๋ยวสู้บนน้ำแข็งอีกแล้ว เกลียดการสู้บนน้ำแข็งโว้ย โอ้ยยา มาเราจะสู้อย่างลูกผู้ชาย แล้วมึงจะไปให้ตัวเองโดนทำไมวะ ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาเฮ้ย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 อุ้ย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 พี่โหดจังครับ อ้า เออ โอ้ยศพแรกผ่านไป หน่อยแน่เจ้าร้ายกาจเสียนี่เสียจริงเลยอ่ะ เข้าข้างหลังมันครับมันไม่รู้หรอกครับว่าเรามา มันไม่รู้เรามา เอาเฮ้ย เอากาวกาวกาวกูดมกาวแล้วเพื่อน เอา ทำไมมันไม่ทำอะไรเลยวะ อ๋อเราจะนี่ไงศัตรูจะล้มง่ายขึ้นมึงไม่กันก็ดีกูจะตีไปมึงนี่แหละมึงไม่กันใช่ไหม อ้าว มัน <laughs> cutscene มันเข้า cutscene เลยเหรอ มา เมื่อกี้กูตีมึงเลือดเหลือน้อยมากดูดิว่าเกม เอาแล้วมันแค่เราแล้วมันแค่เฮ้ย buff บออยู่ๆก็ buff อะไรกันโอ้ย buff โอ้ยยาโอ้ยยาตีทุกทิศทางเลยกูไม่รู้เลยมึงจะตีทางไหนเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้อะไรกันไอ้จันนั่นเน่อันนั้นเน่ ตาย
I need to regroup with the Vanguard.
ทำไมอยู่ๆเหมือนเกมมันอ่อนให้กูวะ ดีแล้วครับเกมอ่อนให้กูเนี่ยกูจะได้เล่นง่ายๆ โอเคก็คือเหมือนให้เราแค่ฆ่าเจ้าตัวเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าไอ้รัฐเพาไม่ต้องทำลายทิ้งทุกอันก็ได้ แล้วไงต่อ อ๋อเราก็ขึ้นทางนี้ได้อีกทางนึงโอเค เฮ้ยนั่นใครน่ะ ตึ๊ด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 ลำอะไรครับ ถ้าโมยโมแต่ลำนี่รอดแล้วนะ ไปต่อเราจะต้องลุยต่อไป
We were prepared for this place.
เราเตรียมมาเพื่อการนี้ ยิงเข้าไป
Should I have given your warden command of this assault?
ให้วอร์เดนเป็นคุณนำทัพไหมไปได้
Go!
แล้ว
I am Apollyon.
ข้าคืออพอลิออน
I was a warden once.
ข้าเคยเป็นวอร์เดน ตอนนี้
Now I have become something great.
ข้าเป็นบาง สิ่งที่ดีกว่า
I am the eighth warlord of the Blackstone Legion,
ข้าเป็นผู้นำคนที่ 8 ของ Blackstone Legion
the only one strong enough to survive.
ผู้ เพียงผู้ที่แข็งแกร่งพอจะอยู่รอด
And through me, this land will see a new age.
และ ดินแดนแห่ง นี้ จะได้เห็นยุคสมัยใหม่
Try a bridge that isn't full.
โอเค เราอ๋อนี่มันเป็นวิทยาการเนี่ย
Our technology is what separates us from the Vikings.
เทคโนโลยีของ ถูกแยกออกจากไวกิ้ง
And with these,
และด้วย สิ่งนี้เราจะทำ
we would make the so-called impassable defense of the gates of Valkenheim
ว่าเป็นการ ป้องกันของประตูของวอลแคนไฮม์
meaningless.
มันไร้ความหมาย ก็คืออ๋อปกติเนี่ยอุ๊ยคือไอประตูเนี้ยมันพังไอตรงนี้มันพังยากมากครับ
Valkenheim,
แต่เรามีเจ้าเนี่ยเราเลยพังเข้าไปง่ายกว่า
home of the invaders who call themselves Vikings.
เดิม วอลแคนไฮม์บ้านของเรา ไว กิ้ง
It had been 40 years ago that knights last crossed the threshold into that great valley.
40 ปี เราอัศวินได้พยายามจะลองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป
Whatever happened in there,
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
we would certainly be remembered.
เราจะจดจำเวลานี้ไว้โอเค อ้าว
Damn thing.
อ๋อคือยิงไปปักนะไอ้เจ้าบ้าเอ้ย ของเฮงซวย <laughs> คือเอาเหมือนยิงไปปักนะฮะเพื่อจะปีนขึ้นไปโอเค นี่โอ้โหไอคนยุคก่อนคิดของแบบนี้ได้นี่เก่งนะผมว่าเก่งมากเลยนะฮะ
The Vikings had numbers.
ไวกิ้งมีจำนวนเยอะก็จริง
We had technology.
แต่เรามีเทคโนโลยีเทคโนโลยีเทคโนโลยีรู้จักไหมเทคโนโลยีรู้จักไหม เอาเฮ้ย <laughs> เทคโนโลยี <laughs> ถอยไปเจ้าพวกมดปลวกถอยไป ถอยไป เอา กวนตีนนะเราเนี่ยกวนตีนเอ้าไอ้นี่ก็กวนตีนไอ้นี่ก็กวนตีน <laughs> โลกกระจายเลย ขอใช้นี่ก่อนแล้วกันผมอยากรู้ว่าไอ้เจ้านี่มันใช้งานดีไหมไอ้เจ้าเนี่ย ไปอันนี้เราจะมีความสามารถมามันสอนท่าใหม่เราแล้ว R2 R1 R2 R1 R2 เอาดิเอาดิ เน่เน่ เป็นท่าที่ดี มานี่เลยมึงอะ R2 R1 แล้วก็ R2 แล้วก็ R อุ๊ยโอ้โหการไม่อยู่ มานี่ ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก โปรโมชั่นดมผ้าก่อนตายไหม ทางนี้ลงได้ปะเนี่ย
I need to find the bridge controls.
นี่ ข้าต้องพยายามหาทางเปิดสะพานนั่น มึงจะไปไหนมึงไม่ต้องมาเลยมึงมาให้พวกกูฟาร์มเลยก่อนเลยเจ้าพวกตัวเล็กตัวน้อยอุ๊ยแต่นี่ไม่ใช่ตัวเล็กตัวน้อยแล้วนี่มันตัวใหญ่ มานี่ R2 R1 แล้วก็ R2 โอ้ย โอ้ย มานี่เลยมึงอ่ะอีกรอบเลยไหม แล้วก็ ไง โอ้ย โอ้ย มันต้องทำให้เข้าใจแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยยา มานี่ แล้วก็ โดน <laughs> มันได้ทำรายการที่โคตรโคตรกวนตีนเลย มันจะสอนท่านี้เราอีกนานแค่นี้อุ๊ยมาแล้วตัวใหญ่
Bridge controls.
อุ๊ย อ้าว <laughs> ดีมึงไปฟันเพื่อนกูเลยนั่นวอร์เดนเพื่อนเรานี่นะ นี่แล้วก็ งงดิงงดิอันนั้นนี่ โอ้มันเก่งว่ะ อันนี้ โอ้ย ตัดเส้นเอ็นที่ขาแล้วก็แทงทะลุ โอ้โหมึงก็ไม่ให้กูไอ้นี่หน่อยเลยจะโชว์โหดซะหน่อยมาใช้นี้หน่อยดิไม่ได้ใช้เลยอันนี้คือศัตรูจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเราได้นะครับโอ้ยลูกน้อง หยุดแทงกูก่อน โอ้โหนี่ฮะไม่สามารถป้องกันได้เลยจริงๆ โดนไฟเผาไปอ้าวแล้วตัวกูทำอะไรของกูนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหตาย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 งานนี้กูตายงานนี้กูตาย นี่มาให้โดนประหารหน่อย มาเสียเวลาไปเยอะแล้วฮะ โอ้ย <laughs> นี่ก็ฟันกูจังเลยไอ้เหี้ย มา ถึงเวลาเปิด สะพาน <laughs> วอร์เดนฟ้าวอร์เดนคุ้มกันเราอยู่ฮะ เปิดสะพาน เปิดสะพานแล้ว นี่ เรานำกองทัพเราเข้าไปเรียบร้อย มาอย่างองอาจ มาอย่างหงจริงๆครับผมฮะเป็นหงดำด้วย
We couldn't leave a force behind to guard the prisoners.
เราไม่สามารถทิ้งกองกำลังของเราไว้ข้างหลังได้ โอ้โหนี่พี่ประหารกี่ศพแล้วครับมันถึงแดงทั้งชุดแดงทั้งไอ้แท่นเนี่ย การประหารแบบโคตรโบราณแต่ก็เป็นวิธีที่หลายคนเขาชอบใช้กันนะ มา อ่ะมึงก้มลงไป ก้มลงไป โอ้โหพอสู้แรงไม่ได้นี่แม่งหัวเราะเลยไม่นั่งดีๆ ถึงเวลาประหารเดี๋ยวอ้าวใครห้ามกูวะ หัวไวกิ้งแม่งเต็มกระบอกเลย
Master, this beast killed at least 40 soldiers,
หัวหน้า ครับ ไอ้บ้านี่มันฆ่าคนไป40ศพ
including Davis.
เดวิดก็โดนด้วย
Do you know how to tell a predator from prey?
คุณเรียกนักล่าที่กลายเป็นเหยื่อว่าไง
You can't, of course,
นายเรียกไม่ได้
unless you see them in war.
แน่นอน จนกว่านายจะเห็นพวกมันในสงคราม เจ๊แม่งถือได้ด้วยมือเดียวได้ไงวะนะ เอาแล้ว
40.
40เหรอ
Well done.
ใช้ได้
I had thought that her laws of selection only applied to us.
ฉันคิดว่ากฎของ เธอเนี่ย มันไว้ใช้สำหรับพวกเราเท่านั้นนะ โอเคครับก็จบไปกับอีกด่านหนึ่งนะครับผม For Honor นะครับผม ได้ปลดล็อกอันใหม่ฮะเป็นอะไรวะเนี่ย Regenerate แล้วก็ได้ชิล โอเค น่าจะหมดแล้วเนอะของด่าน โอเคครับ
Valkenheim.
วอลเคนไฮ ม์
We needed to reach the fortress at Svengard before the Vikings had a chance to respond.
เราจำเป็นต้อง ไปต่อถึง กองกำลังในสเวนการ์ดก่อนที่พวกไว กิ้ง
But at the great cliff that splits the valley in half,
จะได้โอกาส แต่ ยอด เขานี้ถูกแยกออกจากหมู่บ้านครึ่งหนึ่ง
we found our way forward blocked. Fortunately, we had a peacekeeper,
เราพบทางที่ เราจะไปต่อถูกบล็อก
Mercy,
แน่นอน
among our ranks.
Peacekeeper Mercy จะเป็นคนจัดการให้ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมใน part นี้ด้วยนะครับฮะถ้าใครชอบกดไลค์นะครับผมฮะแล้วก็แชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมฮะเพื่อเป็นกำลังใจกับ Grean Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มารับชมมากนะครับ เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ